Saco duro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailarte controla tus caderas? Y ese fuego que quema.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างต้นนะโยธานะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสติกเกอร์นะครับ ทุกคน พร้อมเปล่าพร้อมกันยังพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับขั้นแรกต้องมีแอปนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับแอป Playlist นะครับ พอกดตรงนี้กดยกเลิกนะครับ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนเลยครับ แป๊บนะครับ สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ กดซิ่งนะครับ สติกเกอร์ซิ่งนะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ กดออกครับปุ๊บมาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้กดคำว่า color นะครับ แล้วก็เลือกสีนะ แต่ผมไม่เลือกสีนะต้องสีขาวอย่างเดียวนะ แล้วก็กดคำว่า ฟอนต์นะครับ นี่ปุ๊บกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือก my นะ my font นะ นี่ของผมก็จะเป็นอันนี้นะ ทุกคนจะเอาไหนก็เลือกเอานะครับ อันนี้ผมไม่แจกนะฟอนต์นี้ ทุกคนก็เลือกนะปึ๊บ ประมาณนี้พอแล้วก็กดขยายนะ แล้วเห็นกดตัวบวกไหมครับ ทุกคนตัวบวกเปล่าเนี่ย กดเข้าไปแล้วก็กด to next นะ แล้วก็กด เอาใหม่นะทุกคนแล้วก็ให้เขียนว่าเบอร์โทรศัพท์ใครก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะเขียนครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะ เงียบ ขอโทษนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะเป็นอันนี้นะ พอได้อันนี้แล้วใช่ไหมทุกคนนะแล้วก็กด สติ๊กนะสติ๊กแล้วก็ขยาย เป็นรูปนี้นะทุกคนแล้วก็มาวางตรงนี้ มันจะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับกด next นะครับ แล้วก็เขียนว่า แล้วแต่ทุกคนจะออกแบบนะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยแล้วแต่ทุกคนเลย ทุกคนจะออกแบบเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าได้ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงสีเลยครับ สี ผมก็ทุกคนจะเอาสีอะไรก็ได้นะเพราะว่าผมจะเอาสีชมพูเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน ง่ายๆนะไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว กดตรงนี้นะทุกคนครับแล้วก็กดตรงนี้นะกดฟอนต์ใหม่นะครับแล้วก็กด My Font นะครับแล้วก็กดติ๊กถูกนะ จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ทุกคนไปกดตรงกลางนะครับแล้วก็เห็น รูปภาพไหม My Map นะครับ เลยอ่านไม่ออกแล้ว มั่วๆอย่างเดียวนะครับ ทุกคนก็ไปเลือกนะสติกเกอร์ที่ตัวเองตามใจชอบนะผมจะเอาสติกเกอร์ตำรวจนี่ครับ เป็นสติกเกอร์แจกนะไปหาใน Google เอาได้นะครับ พอได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับทุกคน ผมไม่ค่อยสบายนะ ไปก็เรื่องกันต่อ นี่ก็ผมก็จะเอานี้มาต่อนะครับ นี่ก็ทำง่ายอยู่นะแต่ผมก็รับทำอยู่นะละเอียดอยู่ครับ รับทำก็เริ่มต้นก็30นะ30 บาทนะครับ นี่ได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนก็ไปเลื่อนหานะแล้วแต่ทุกคนเลย ผมจะเอานี้นะครับ เป็นรับแจกหมดเลยนะครับ ไปหาเอาได้เลย โอเคได้แล้วครับประมาณนี้นะแล้วก็กดใหม่รอบนะ แล้วต้องไปเลื่อนหาต่อเลย แล้วไม่ค่อยสบายเลยทุกคนผมได้นี้แล้ว ผมได้แล้วผมได้แล้ว แล้วแต่ทุกคนเลย แต่ผมได้แล้ว ผมจะวางไว้ตรงนี้ปุ๊บนี่ผมจะได้แบบ จะวางไว้ตรงนี้ละ แล้วก็ไปเลื่อนหาอีกรอบนะเจ้านี้นะดับแจกหมดเลยนะขี้เกียจเอาดับเอาไปซื้อดับมา นี่เสร็จแล้วครับทุกคนเรา เห็นจุดสามนี่จุดสามจุดข้างบนไหมนั่นน่ะมันไม่ต้องกดนะให้กดข้างล่างอ่ะตรงจุดสามจุดข้างบนหรอแล้วก็กดข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กดอันที่สามกดตกลง รอกดอันนี้ไม่ต้องกดแล้วกดออกปุ๊บ ก็เดินหา สีสแน็คนะนี่จะมีสีเลือกนะทุกคนก็ตามใจทุกคนเลย เดี๋ยวผมจะลองสีเขียวดู เสร็จแล้วครับแล้วก็ให้กด อันที่สี่นะครับแล้วก็ ลบพื้นหลังนะครับกดเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วครับแล้วก็กดแชร์นะครับกด save to gallery นะครับ รอแล้วครับ เดี๋ยวไปดูใน gallery กันเลยนะครับ มันค้างนะครับทุกคน เอาใหม่นะ เดี๋ยวไปดูในแกลเลอรี่ดิ นี่ทุกคนเป็นไง นี่ออกมาแล้ว นี่สวยเปล่าทุกคนนี่ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแจกสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ ทักเฟซมาเลยนะครับชลกรชูลำเดี๋ยวจะมีเฟซลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย